สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Thin Light Notebook รุ่นล่าสุดจากทาง Lenovo นะครับ เจ้าตัวนี้ครับ Lenovo Yoga เจ็ด i Carbon Edition นะครับ ซึ่งมีราคาค่าตัวอยู่ราวๆ ช่วง สี่หมื่น บาทนั้น เห็นว่ามันรองรับ EVO Platform ก็เลยน่าสนใจเพราะว่าเทคโนโลยีของมันนั้นล้ำหน้าไปมากเลย ทัดเทียมกับคู่แข่งแล้วนะครับ มันทัดเทียมยังไงแล้วเจ้าตัวนี้น้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลเนี่ยผมถืออย่างนี้ได้อย่างสบายๆเลย จะคุ้มค่ากับการลงทุนของคุณในการซื้อ Notebook หรือไม่มารับชมกันเลยครับ เอาละครับ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของทาง Lenovo Yoga เจ็ด i รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นสีขาวอย่างเดียว อันนี้เป็น Carbon Edition ก็คือว่าตัวเครื่องของมันนั้นมีส่วนประกอบของ Carbon Fiber ซึ่งทำให้น้ำหนักของเครื่องนั้นเบามากๆเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยผมถือสามารถถือด้วยมือเดียวได้นะครับ เพราะน้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะครับ โดยตัวเครื่องนั้นก็จะมีนี่ครับ พอร์ตต่างๆเป็น ยู เอส บี Type C ทั้งหมดเลย แต่ฝั่งนี้ สองช่องนี้จะเป็น Thunderbolt นะฮะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้งานได้ส่วนการเสียบชาร์จนั้นเสียบได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าช่องนี้จะเร็วที่สุดแล้วก็จะมีไฟขึ้นว่าชาร์จไฟได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวเครื่อง นะครับ ถ้าเป็นไฟเหลืองๆอย่างนี้แสดงว่าเป็นการ standby นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี Type C เป็น สามจุดศูนย์ ธรรมดา ช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ ทางด้านหน้านะครับ อันนี้อาจจะเห็นได้ยากนิดนึงนะครับ แต่ด้านนี้จะเป็นบานพับของตัวเครื่องเท่านั้นไม่มีอะไรนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ที่เปิดนะฮะ ที่เปิดเนี่ยสังเกตว่าเจ้าตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่ ถ้าดูจากตรงนี้มันจะสามารถที่จะเปิดเครื่องได้ง่ายนะครับ ใช้นิ้วเดียวเปิดได้เลยนะฮะ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนก็มีแค่โลโก้โยกาแล้วก็ตัวของโลโก้ Lenovo นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีลำโพงนะครับ อยู่ตรงมุมนี้นะครับ Harman Kardon นะครับ แล้วก็เป็นช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องนะครับ เท่านี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน แต่ด้านในนั้นเนื่องจากหน้าจอเปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ อ่ะผมก็จะทำให้คุณดูว่ามันเปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่ฟืด อือหือเปิดได้เต็มตาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหน้าจอนะครับก็มีจุดเด่นก็คือเรื่องของความละเอียดนะครับ สูงสุดกับสเปคนะครับ อยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ ทู เค ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เราได้รับมาเป็น ทู เค นั่นเองครับ แล้วก็จะมีระบบสแกนใบหน้านะครับ เป็นแบบ ทรี ดี ไอ ดี Scan อยู่ตรงนี้ พร้อมกับกล้อง เป็นตัวของ เลนส์ปกตินะครับ เป็นเว็บแคม แล้วก็จะมี Carbon Fiber Edition แปะอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ จุดเด่นก็คือมันสามารถที่จะพิมพ์ได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทนต่อการกดได้มากพอสมควร พร้อมกับฟังก์ชันที่สามารถเปิดปิดไฟเรืองแสง เปิดปิดระบบเสียง ปรับแสงได้นะครับ เข้าเครื่องคิดเลขแล้วก็เข้าเรื่อง capture หน้าจอได้ สเปคมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันมีการทดสอบเรื่องของ ตัวของ Military Standard แล้วก็แน่นอนครับสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ Intel EVO Platform นะครับ ส่วนการสัมผัสคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้ผมได้ทดลองในการพิมพ์มาเรียบร้อยนะครับ ก็พบว่าจุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของการ touching นั้นทำได้ดีมาก แล้วก็มีความ smooth ลงตัวนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีน้ำหนักที่อาจจะมากกว่าทางของ Apple นิดหนึ่ง แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมถือว่าเป็นอีกคีย์บอร์ดหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับคนที่รักการพิมพ์ แล้วก็ touchpad นั้นอาจจะมีขนาดเล็กไปนิดหนึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งเขา แต่มันก็เพียงพอครับ เพราะว่าปาดทีหนึ่งเนี่ยสามารถไปถึงสุดจอได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ นะครับ ก็มาพร้อมกับ Windows สิบ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลูกเล่นต่างๆก็ยังคงเป็นแบบ Lenovo นะครับ นี่แล้วก็จะไปพร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็ภาพ Dolby Vision ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ การทำงานของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับของ Lenovo ก็คือ Lenovo Vantage แล้วก็ Utility นะครับ Vantage เนี่ยก็คือเป็นระบบเกี่ยวกับการเช็คเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดู ข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะเป็นในลักษณะของการใช้งานต่างๆทั่วไป มี Antivirus มาให้ มี Office มาให้นะครับ แต่ว่า Office นั้นอาจจะต้อง ถามทางร้านว่าลงอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการอัปเดตแจ้งเตือนนะครับ Warranty เรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ System มันเป็นอย่างไร ตั้งเปิดปิดกล้องจากตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีเรื่องของ device จะเป็นเรื่องพลังงานนะครับ นี่ สามารถตั้งได้ก็คือตั้งให้ตัว ระบบ Smart Power Smart เนี่ยทำงานได้อย่างสุด ยอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Extreme ก็คือเน้นประสิทธิภาพ เน้นประหยัดพลังงานหรือว่าเป็น Intelligent นะครับ รวมไปถึงระบบ Rapid Charge ก็คือชาร์จไฟเร็ว ตัวนี้รองรับการชาร์จไฟเร็วตามมาตรฐานของ Intel EVO Platform แล้วก็มีเรื่องของการ ประหยัด cycle นะครับ โดยที่มันจะให้เราชาร์จตั้งแต่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์นี่ครับ Flip to Boot ก็คือ เมื่อกี้ผมเปิดปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะติดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดตรงนี้ปิดก็คือหน้าจอจะเปิดแล้วจะไม่ติด เราจะต้องกดปุ่ม power นะครับ แล้วก็ always on ยู เอส บี นะครับ ก็คือชาร์จไฟได้นะครับ รวมถึงมาตรฐาน Energy Energy Star นะครับ ก็มีมาให้ Audio ก็ปรับแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีระบบ จัดการเสียงรบกวนหรือ Echo ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงการลดเสียงการพิมพ์คีย์บอร์ดเข้าไปในไมโครโฟนได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็รองรับ Dolby Audio มาให้ด้วย โห เรียกได้ว่าค่อนข้างครบ เนี่ยครับ ก็ประมาณมาฟีเจอร์ของเครื่องนี้ เรียกได้ว่าจัดเต็ม หนึ่งนะครับ เป็น Intel Core ไอ เซเว่น รหัส หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรม สิบ นาโนเมตรนะครับ แล้วก็มี แอปพลิเคชันที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้สามารถที่จะประมวลผลได้ค่อนข้างรวดเร็ว นี่ตามนี้เลยนะฮะเมนบอร์ดเป็นของ Lenovo เอง แรมนะครับเป็น เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ สิบหก กิก แล้วก็มี เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ นี่สามารถที่จะดูสล็อตแรมได้นะครับ กราฟิกเป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี นะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ อี นั้นน่ะมีข้อดีของมันก็คือว่าเท่าที่ผมได้ทดลองในการตัดต่อวิดีโอ ก็ยังสามารถที่จะรันต่อไปได้จนจบแม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าคู่แข่งนิดหน่อย แต่ก็ยังสามารถทำงานได้ ซึ่งดีกว่าตัวก่อนที่ทำงานได้ช้ามากๆอยู่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือเทียบระหว่าง Intel กับ Intel ด้วยกันนะครับ ไม่ไม่เทียบค่ายอื่น เพราะว่าค่ายอื่นเขาก็มีจุดเด่นของเขาไปนั่นเอง โอเค ต่อมานะครับก็คือ ในเรื่องของ การทดลองกราฟิกบ้างนะครับ ซึ่งเราจะใช้โปรแกรมชื่อว่า พี ซี Mark ออกขออภัย ทรี ดี Mark ในการ ทำงานนะครับ มาดูกันว่าเจ้า ทรี ดี Mark ตัวนี้มันจะมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ แต่ต้องล็อกอินจาก Steam ก่อน อันนี้เดี๋ยวเราไปที่ตัวของโปรแกรมเลยครับ สำหรับในการทดลองนะครับ ต้องบอกไปก่อนว่า condition ของเราในการทดลองจริงกับ ที่ได้ทดลองไปก่อนหน้านั้นนะครับ จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือการทดลองจริงนะครับก็แบตเตอรี่มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น ตอนนี้เหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าตอนที่ทดลองจริงเนี่ยผมเสียบชาร์จไฟนะครับ ก็พบว่าการเสียบชาร์จไฟนั้นน่ะมันเข้าสู่โหมด High Performance นะครับ ก็คือประสิทธิภาพจะสูงสุด ดังนั้นเนี่ยความเร็วของเครื่องก็เลยทำให้การประมวลผลนั้นจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองไปนะครับ ผลออกมาก็คือเยี่ยมเลยนะครับ ก็ถือว่า มันผิดคาดพอสมควร กับ Ultrabook นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของมันนั้นถือว่ากระโดดจากเดิมมากพอสมควรนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นจากการทดลองใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็รวมถึงการประมวลผลกราฟิก แต่ผมก็ยังไม่แนะนำให้คุณนำไปเล่นเกมอยู่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่า เฮ้ย มันเล่นได้แล้วนะ แต่มันก็อาจจะมีการกระตุกอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะเกมที่ผมเล่นก็คือ Asaka ขออภัยครับ Forza Horizon โฟร์ นะครับ เพราะ Asaka ผมจะเล่นบนมือถือ ยังไง Asaka มันเล่นเครื่องนี้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวของ Forza นั้นมันไม่ไหวนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะเอาไปพวกเล่น Dota อะไรพวกนี้ผมคิดว่าเครื่องนี้ยังไม่ค่อยเหมาะกับคุณสักเท่าไหร่ครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เรื่องจุดเด่นของตัวนี้นั่นก็คือแบตเตอรี่ครับคุณผู้ชม เพราะแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมได้ทดลองใช้มาเอง โดยอันนี้ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอไปนะครับนิดหนึ่งก็พบว่าเจ้าแบตเตอรี่นั้นก็ยังมี สัดส่วนที่สามารถอยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังรองรับระบบชาร์จเร็วนะครับ ตามมาตรฐานของตัวของ Intel EVO Platform ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ EVO Platform นั้นก็เท่ากับว่าคุณจะต้องผ่านทั้งความทนทาน Industry Standard ชาร์จเร็ว เปิดไม่ถึง หนึ่ง วินาที แล้วก็รวมไปถึงน้ำหนักของมันต้องเป็น Thin and Light Notebook เท่านั้นนะครับ และก็ต้องรองรับ Thunderbolt สี่ ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่านี่ก็คืออีกเครื่องหนึ่งที่มาครบเครื่องทุกอย่างครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Intel นั้นก็มีการพัฒนา EVO Platform เพื่อทำให้ Thin and Light Notebook นั้นมีคุณสมบัติที่ทำให้ใช้งานได้ค่อนข้างดี จนทำให้เจ้า Notebook ตัวนี้นะครับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ นั้นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการ Notebook ในการใช้งานในชีวิตประจำวันรวมถึงงานหนักๆอย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอได้ระดับหนึ่งแต่เนื่องจากว่าราคาของมันนั้นก็แน่นอนครับว่ามันเป็น Thin and Light แล้วก็เป็น Carbon Edition ราคาของมันก็เลยจะสูงพอสมควรนะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ทำว่าก็ไม่ได้สูงอะไรกับคู่แข่งที่เป็น Intel ด้วยกันเองนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการ Notebook สีขาวดูละมุนแบบนี้นะครับ นี่ก็คืออีกเครื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำสำหรับคนที่อยากได้เจ้า Ultrabook ที่น้ำหนักเบาจริงๆ แล้วก็มีสเปคที่เรียกได้ว่าไม่แพ้ใครในนี้เลยนะฮะ อย่างไรก็ตามสำหรับการรับประกันของตัวนี้ก็คือยังคงเป็นแบบสไตล์ของ Lenovo เราสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะครับ แต่ว่ายังไม่เหมือนกับทางของตระกูลพวกเล่นเกมสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มีประกันแบบพวก on-site service ให้อยู่แล้ว เรียกได้ว่าก็ครบเครื่องอย่างที่คุณต้องการนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวใดนั้น รอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆใน ไอ ที คูลแก๊ง ดอท คอม รวมถึงใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive ครับ